มุฮัมมัดอิบนุอับดุลลอฮ์โครซอนีคนรับใช้ของท่านอิหม่ามริซออะลัยฮิมุสสลามอิหม่ามท่านที่แปดของ อิสลามนะครับได้กล่าวว่าคนกลุ่มหนึ่งนั่งร่วมกันอยู่กับท่านอิหม่ามริซอผู้ปฏิเสธพระเจ้าคนหนึ่งได้เข้ามาท่านอิหม่ามริซออะลัยฮิสสลามได้กล่าวกับเขาว่าหากเป็นเช่นที่ท่านกล่าวว่าไม่มีพระเจ้าไม่มีศาสนาและไม่มีการสอบสวนใดๆแล้วไซนมาศีลอดซะกาตและก็ความศรัทธาของเราจะมีผลเสียกับเราไหม จะมีผลเสียกับเราไหมท่านอิหม่ามได้ถามเขาชายผู้นั้นไม่ได้มีคำตอบใดๆแก่ท่านอิหม่ามท่านอิหม่ามริซอจึงได้กล่าวกับเขาต่อไปอีกว่าแต่หากเป็นไปเช่นที่เรากล่าวว่ามีพระเจ้ามีศาสนามีวันฟื้นคืนชีพมีการตอบแทนการกระทำแล้วไซเป็นตามที่เราได้กล่าวความหายนะและชะตากรรมอันเลวร้ายจะไม่ประสบแก่ท่านกันนั้นหรือเพราะอะไรเพราะท่านไม่เชื่อแต่เราเชื่อแต่ถ้าเราเชื่อแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่มีจริงถามว่าจะมีผลเสียอะไรกับเราแต่การที่ท่านไม่เชื่อและถ้าสิ่งนี้มีจริงและผลเสียชะตากรรมของท่านนั้นจะเป็นเช่นไรแน่นอนที่สุดสติปัญญาย่อมบ่งชี้ว่าทุกคนแม้จะมีเพียงการคาดคะเนว่ามีโลกอีกโลกหนึ่งที่อยู่หลังโลกนี้เป็นเพียงการคาดคะเนเป็นเพียงการคาดคะเนหรือว่าสมมติฐานเขาย่อมจะปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาเพื่อที่จะไม่ได้ต้องเผชิญกับความหายนะและชะตากรรมอันเลวร้ายในโลกที่เรากำลังจะก้าวไปสู่นั่นเองชายผู้นั้นได้ถามท่านอิหม่ามว่าพระเจ้าที่พวกท่านศรัทธานั้นเป็นอย่างไรและอยู่ที่ใดท่านอิหม่ามได้กล่าวว่าคำถามของท่านนั้นไม่ถูกต้องพระเจ้าทรงสร้างสถานที่โดยที่พระองค์นั้นมิทรงต้องการสถานที่ใดๆพระองค์ทรงสร้างสภาวะและคุณลักษณะโดยที่พระองค์นั้นมิทรงมีสภาวะและมิทรงมีคุณลักษณะใดๆดังนั้นจึงไม่อาจจะรู้จักพระองค์ได้โดยวิธีการเหล่านี้ถ้าถามว่าพระองค์อยู่ที่ไหนมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรจึงไม่สามารถจะรู้จักพระองค์ได้ด้วยวิธีการเหล่านี้พระเจ้าไม่อาจถูกรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสใดๆและมิอาจเปรียบเทียบได้กับสิ่งใดเลยบนโลกนี้ไลซากมิสลีชัยไม่มีสิ่งใดบนโลกนี้เสมอเหมือนพระองค์ชายผู้นั้นยังไม่สิ้นสุดยังได้กล่าวต่อไปว่าหากพระเจ้ามิอาจรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสใดๆแล้วแสดงว่าพระองค์นั้นไม่มีอยู่จริง ท่านอิหม่ามจึงได้กล่าวว่าอนิจจา เอาอนิจจาเนื่องจากประสาทสัมผัสของท่านนั้นไร้ความสามารถในการรับรู้พระองค์ท่านจึงปฏิเสธพระองค์แต่จากการที่เราเห็นว่าตัวเราไร้ความสามารถในการรับรู้ถึงพระองค์นี้เองเราจึงมีความเชื่อมั่นว่าเฉพาะพระองค์เท่านั้นคือพระผู้อภิบาลของเรามิใช่สิ่งอื่นใดตรงกันเขาไม่เห็นเขาสัมผัสไม่ได้เขาจึงเชื่อว่าไม่มีแต่ขณะที่อิหม่ามได้กล่าวว่าเพราะเราไม่เห็นเราสัมผัสไม่ได้นั่นเองเราจึงเชื่อว่าพระองค์นั้นมีอยู่จริง ท่านจงบอกมาสิว่าพระเจ้ามีอยู่ตั้งแต่เมื่อใดชายผู้นั้นได้เอ่ยถามอิหม่ามว่าบอกมาสิว่าพระเจ้ามีอยู่มาตั้งแต่เมื่อใดท่านอิหม่ามได้กล่าวว่าไหนลองบอกสิว่าพระเจ้านั้นไม่มีอยู่มาตั้งแต่เมื่อใดเพื่อฉันจะได้ตอบว่าพระองค์นั้นทรงมีอยู่มาเมื่อใดกล่าวคือพระเจ้าทรงมีอยู่เหนือกาลเวลาพระองค์ทรงสร้างกาลเวลาพระองค์ไม่มีความต้องการในกาลเวลาและก็สถานที่นั่นเองฉะนั้นเราจึงไม่สามารถบอกได้ว่าพระองค์นั้นอยู่เมื่อใดและก็จะไปเมื่อไร ชายคนนั้นได้กล่าวว่าหลักฐานในการพิสูจน์ถึงการมีอยู่ของพระเจ้านั้นคืออะไรเขายังมีความสงสัยท่านอิหม่ามจึงได้กล่าวตอบว่ายามที่ฉันคิดใคร่ครวญเกี่ยวกับเรือนร่างของฉันฉันพบว่าไม่สามารถเพิ่มเติมตัดต่อตัดทอนส่วนกว้างยาวของมันได้เลยแม้แต่อย่างเดียวอีกทั้งไม่สามารถมีสุขและทุกข์ได้ด้วยความปรารถนาของฉัน ไม่สามารถเป็นเช่นนั้นได้ทว่าบางครั้งฉันจะพยายามสักปานใดที่จะหายจากการป่วยไข้ก็ตามมันก็ไม่อาจเป็นผลดังใจที่ฉันนั้นปรารถนาด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้และจากการมองดูระบบของดวงอาทิตย์ดวงดาวโลกท้องฟ้าและระบบโดยรวมของจักรวาลทั้งหมดนี้แล้วฉันเข้าใจว่าเรือนร่างของฉันและโลกของสรรพสิ่งที่ถูกสร้างเหล่านี้มีผู้สร้างมีผู้อภิบาลที่รอบรู้และเดชานุภาพเสมอนี่คือสารภาพของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งได้เกิดจากคำกล่าวของท่านอิหม่ามริซออะลัยฮิมุสสลาม